สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ช๊อปมะขามเฒ่านะครับ กลับมารายงานตัวกันอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยสิบหกนะครับ อี พี ที่สามร้อยสิบหกก็ต่อเนื่องจาก อี พี เมื่อวานนี้เลยนะครับ ก็มีของสวยๆนะ มาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี อีกเช่นเคยนะครับ มีของสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าสวยทุกรายการนะครับ สวยๆทุกรายการ ราคาจับต้องได้นะครับ ราคาจับต้องได้ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบหรือสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามา ที่ช่องได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ทิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว สาม ช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ แล้วก็มีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ว่าจะไม่ตอบตอบทุกรายการนะครับ ก็ต่อเนื่องจาก อี พี เมื่อวานนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่มาแบ่งปันพระเครื่องและเครื่องรางของผมไปหลายรายการเลยเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็แบ่งปันไปหลายรายการนะครับ ก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับ วันนี้ส่งไม่ทัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะส่งให้นะครับ และแจ้งเลขให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็พรุ่งนี้จะเสร็จงานก็น่าจะประมาณ สามสี่ โมง ก็ เดี๋ยวผมจะส่งแล้วแจ้งเลขให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับในความล่าช้า นะครับ ปกติผมจะส่งของวันต่อวันเลย ถ้าเป็นวันธรรมดานะครับ หนึ่ง สอง จันทร์อังคารพุธอย่างเงี้ยผมจะส่ง ส่งจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เลยทุกวันนะครับ ไม่มีเว้นนะ ปกติเลยนะครับ ปกติของผมคือจะส่งให้ตลอด ก็ วันนี้นะ มีของเขาเรียกชุดสะสมแล้วกัน ผมมารวมๆไว้นะครับ รวมๆไว้แล้วพอดีไปได้กล่องเงินมา เป็นกล่องเงินของหลวงพ่อเดิมนะ แล้วก่อนนะครับนี่ เป็นกล่องเงินของหลวงพ่อเดิมนะครับ กล่องเงินนะฮะ กล่องเงินโบราณของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ กล่องเงินโบราณของหลวงพ่อเดิม นะครับ เป็นกล่องเงินนี่ ชุดนี้เป็นชุดเซตแหวนนะครับ เซตแหวนสี่วงนะ เซตแหวนสี่วง แหวนเงินสามวง แหวนทองคำหนึ่งวงนะครับ ผมบอกเลยเซตนี้สุดยอดนะ เซตนี้สุดยอดจริงนะครับ ก็กฎกติกาของช่องนะครับ ให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ศึกษาก่อนสะสมดูให้ใช่ดูให้ชอบก่อนบูชาพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบก่อนบูชาพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ดูไม่เป็นเอาคนที่ดูเป็นมาช่วยกันดูมาช่วยกันศึกษานะครับ อ่า อ่า ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านศึกษาก่อนสะสมดูให้ใช่ดูให้ชอบก่อนบูชาพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ พอดีเมื่อกี้นี้ไปธุระมาแป๊บนึง นะครับ ก็ ชอบนะครับต่อรองราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พวกพี่ๆนะเดี๋ยว พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนอยากชมชิ้นไหนก็ทัก ขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้เลยยินดีบริการพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ กฎกติกาของช่องมีอยู่แล้วช่องผมยังไม่มีปลายทางนะครับก็ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนพร้อมก็ทักมาได้เลยนะครับ รายการแรกนะผมก่อนบอกก่อนเลยว่าเป็นชุดเซ็ตนะจริงๆอ่ะ อยากจะขายยกแบบนี้เลยด้วยซ้ำนะ จริงๆอยากจะขายยกแบบนี้เลยเพราะว่าผมบอกเลยว่าเป็นเซ็ตใหญ่เนี่ย ผมรวมๆมาผมรวมๆมาผมก็ได้มาผมก็รวมไว้นะครับนี่ อ่าแหวนนพเก้านะครับเนื้อเงินนะ แหวนลายธงชาติเนื้อทองคำนะครับนี่ แหวนลายธงชาติเนื้อเงินนะครับแล้วก็แหวนธงชาตินะครับวงใหญ่นะครับเนื้อเงินทั้งคู่นะสวยๆเลยมีข้างเลี่ยมกับข้าง ธงชาตินะครับอ่าเดี๋ยวมารายการแรกแล้วกันนะนี่ รายการแรกของผมเป็นแหวนนะครับนพเก้าเนื้อเงิน แหวนนพเก้าเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะ แหวนเนื้อเงินนพเก้านะฮะสวยๆเลยนะผมบอกก่อน แหวนสวยๆนะครับ พี พี เอฟ ซี แหวนนพเก้าหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพสวยๆ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับทักมาสอบถามได้นี่ เขียนเลยนะครับหนองโพสองสี่แปดสองเนื้อเงินนะนี่นะครับ สองสี่แปดสองเนื้อเงิน หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับสวยๆเลยส่วนวงที่สองนะครับนี่ เป็นแหวนทองคำนะครับ เป็นแหวนทองคำลายธงชาตินะ ผมบอกก่อนว่าแหวนทองคำลายธงชาติ สวยกิ๊บวงนี้นะครับนี่ สวยกิ๊บเลยนะครับ ตอกประดิษฐ์ด้วยนะนี่ นี่ครับที่ท้องวงก็ตอกนะครับสวยๆเลยนะแหวนลายธงชาติเนื้อทองคำหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ส่วนวงนี้เป็นเนื้อเงิน นี่ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับนี่ ลายธงชาติเหมือนกันส่วนอันนี้ตอกประดิษฐ์ด้านนอกนะครับนี่ การต่อนะนี่ตอกสองฝั่งซ้ายขวานะครับด้านในไม่ตอกนี่ ผมบอกก่อนนะครับเป็นแหวนลายธงชาติเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับ สวยๆเลยนะพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะทักมาสอบถามผมได้นะครับ นี่ ราคาจับต้องได้แน่นอนผมกล้าพูดนะครับว่าราคาจับต้องได้แน่นอน พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนดูชอบนะทักมาได้เลยนะครับทักมาได้เลย ส่วนวงนี้เป็นลายธงชาตินะครับข้างลายข้างกระหนกเขาเรียกข้างลายธงชาติเหมือนกันนะ นี่ อันนี้ไซส์ใหญ่นะไซส์ผู้ชายนะครับ ไซส์ผู้ชายน่าจะหกสิบ อ่าไม่หกสิบก็ห้าห้าสิบห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดได้เนี่ยผมเป็นคนตัวใหญ่นะ ผมใส่พอดีนะครับนี่ ผมเป็นคนตัวใหญ่ใส่พอดีนะแหวนก็มีการใช้นะผมบอกก่อนเพราะว่าก็ใส่ใช้เหมือนกันนะวงนี้แต่ก็ยังเดิมๆนะ สมบูรณ์มากละกันผมบอกก่อนนะครับ พี พี เอฟ ซี สมบูรณ์มากๆนะ นี่ ตอกประดิษฐ์ด้วยนะนี่นะครับ สวยๆเลยพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนดูชอบนะครับทักมาสอบถามได้เนื้อเงินนะครับแหวนเนื้อเงินลายธงชาติหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเซตสี่วง อันนี้เป็นกล่องเงินนะนี่ กล่องเงินนะครับ นี่กล่องเงิน มีรอยจานด้วยนะครับ กล่องเงินหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพนะครับมีรอยจานด้วยนะนี่ เซตนี้สวยจริงนะผมบอกก่อนนะครับ สวยจริงจริงๆอ่ะ ไม่อยากจะ แยกเลยนะอยากขายเป็นเซตไป เซตเนี้ยคุ้มมากนะ คุ้มมากผมบอกก่อนว่าคุ้มมากๆพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ลองทักมาส่วนมีดเล่มนี้นะครับนี่ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมไซส์ใบห้านิ้วฝักลมด้ามเก้านิ้วนะครับฝักลมด้ามเก้านิ้ว ฝักลมด้ามเก้านิ้ว เป็นฤาษีหนึ่งฝั่งแล้วก็ฤาษีเดินดงหนึ่งฝั่งนะครับนี่ฤาษียืนถือไม้เท้าหนึ่งฝั่ง ฝั่งนี้เป็นฤาษีเดินดงผมบอกเลยว่าแกะสวยมากเล่มเนี้ย แกะสวยแล้วสมบูรณ์มากนะ แกะสวยแล้วสมบูรณ์มาก เป็นด้ามงาฝักไม้แหมแปะตั้งลายเงินยุคต้นนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบนะครับนี่ ตอกลายเสมาเต็มใบเล่มนี้ชัดเจนมากเลยใบ ใบดูง่ายนะครับนี่ ใบดูง่ายพี่พี เอฟ ซี ผมบอกก่อนว่าเล่มนี้ใบดูง่ายนะครับ นี่ ใบดูง่ายนะครับตอกลายเสมาเต็มใบราคาจับต้องได้นะเล่มนี้ผมแบ่งปันให้นะครับ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี เลยนะนี่ ท่านไหนชอบทักมาสอบถามได้ราคาจับต้องได้แน่นอน ด้ามผมบอกเลยว่าแกะสวยมากเล่มเนี้ย นี่ แกะสวยจริงๆนะครับฤาษีเดินดงกับฤาษียืนถือไม้เท้านะฮะนี่เป็นด้ามงาฝักไม้แหมแปะตังลายเงินนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยรุ่นแรกเลี่ยมเงินนะครับ นี่ รูปหล่อหลวงพ่อกวยรุ่นแรกเลี่ยมเงินออกวัดโคสิตารามนะครับ นะหรือวัดบ้านแคนะนี่ สวยๆเลยเลี่ยมเงินนะครับ แล้วก็ภาพถ่าย หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ ภาพบานเนี่ยสวยมากผมบอกก่อน สวยจริงนะครับ นี่ ภาพบานนี้สวยมากเก่าด้วยนะ นี่นะครับเก่าด้วย เลี่ยมเป็นตลับพุกนะครับเป็นตลับพุกสวยๆเลยนะผมเพิ่งได้มานะครับ ดูง่ายภาพบานนี้ดูง่าย นี่ ภาพบานนี้ดูง่ายถ้าอยู่ในมือเบอร์ใหญ่ๆนะแพง แพงแน่นอนนะครับภาพบานนี้แพงแน่ ส่วนอันนี้เป็นนี่ ของขอมนะครับหรือหนุมานแบกแท่นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ข้างรัศมีหรือครุฑแบกแท่นเลี่ยมเงินโบราณนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะสวยๆเลยนี่ เลี่ยมเงินแกะลายโบราณนะครับเปิดหน้าเปิดหลังนะครับมีรอยจานด้วยสวยๆเลย นะ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบแบ่งปันได้นะครับ อ่าแบ่งปันได้จับต้องได้แน่นอน ส่วนอันนี้โอ้โหฝนตกหนักนะครับส่วนนี้เป็นระฆังหลังค้อนนะครับนี่ ระฆังหลังค้อนหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าออกวัดระฆังนะออกวัดระฆังนะครับพี่พี เอฟ ซี สวยๆเลยนะนี่ เนื้อสวยมากองค์เนี้ย ตัวจริงสวยมากนะครับนี่ ส่วนนี้เป็นนี่เมื่อวานนี้ผมลงไปแล้วนะเป็น หล่อพ่อทารุ่นแรกพิมพ์เล็บมือพิมพ์หล่อโบราณพิมพ์ประกบนะครับ <coughs> หล่อประกบโบราณนะพี่พี เอฟ ซี สวยมากองค์เนี้ยคมกริบเลยนะนี่ คมกริบเลยนะครับเป็นพิมพ์หล่อประกบนะนี่เป็นพระหล่อประกบโบราณรุ่นแรกนะครับพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้นะครับทักมาสอบถามได้นี่ สมเด็จหลวงพ่อพรหมนะครับเข่ากว้างหลังเตารีดเนื้อท้องระฆังนะ สวยจริงองค์นี้คมกริบ นะนี่ สมเด็จเนื้อท้องระฆังนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเข่ากว้างหลังเตารีดนะครับนี่สวยๆเลยนะ สวยๆเลยพี่ เอฟ ซี เนื้อระฆังแตกแล้วนะนี่ เนื้อระฆังแตกแล้วนะพี่พี เอฟ ซี ดู เนื้อท้องระฆังนะครับสวยๆเลย แตกลั่นเลยนะตามอายุนะครับ นี่ ตามอายุ สมเอ่อรูปหล่อเขากว้างหลังเตารีดนะครับ นี่ มีใครรู้จักไหมเอ่ยพิมพ์นี้ สมเด็จวัดระฆังนะครับนี่ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ยอดขุนพลนะครับ ยอดขุนพล ฐานสิงห์ สวยๆเลยเลี่ยมโบราณเลยนะครับนี่ เลี่ยมโบราณสวยมากนะ นี่ เอ เอฟ ซี ท่านไหนดูชอบนะครับทักมาได้เลย ดูสวยมากนะองค์นี้ ผมเพิ่งเคยเห็นนะสมเด็จพิมพ์นี้ เขาเรียกสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ยอดขุนพลฐานสิงห์นะครับ นี่ สวยจริงนะพี่ เอฟ ซี เลี่ยมเงินโบราณนะครับ เลี่ยมเงินโบราณนะครับเปิดหน้าปิดหลังสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยราคาจับต้องได้ด้วย ผมเหมามาได้ผมแบ่งให้ได้ผมแบ่งให้ไม่ต้องกลัวนะครับนี่เขี้ยวเสือนะครับ เขี้ยวเสือไฟนะนี่ เขี้ยวเสือไฟ สวยๆเลย เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางเฮียจานเต็มตัวนะเป็นเขี้ยวเสือไฟแกะเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับสวยๆเลยนะครับ มีสองตัวนะนี่ มีสองตัวตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ มีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับพี่พี เอฟ ซี นี่ อันนี้ตัวเล็กนะครับนี่ อันนี้ตัวเล็กราคาผมเปิดไม่แพงแน่นอนพี่พี เอฟ ซี หลายท่านรู้นะครับผมเปิดไม่แพงนะ เปิดไม่แพง ต่อรองได้ด้วยนะครับนี่ ปิดตาหลวงปู่จีนนะครับเนื้อผงคุกลักนะ จุ่มรักปิดทองสวยๆเลยนะครับพี่ๆ นี่สวยๆเลยพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะทักมาสอบถามได้ นะครับ นี่ เหรียญรุ่นแรกสองห้าศูนย์สี่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับผมแบ่งปันให้นะ นี่ เหรียญหนึ่งไม่แพงผมแบ่งให้แล้วกัน อันนี้ขออภัยนะครับเป็นเนื้อกะลานะครับเป็นเนื้อกะลาพูดผิดนะเมื่อกี้พูดผิดนะครับนี่ นี่ส่วนเนี้ยเป็นเหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินนะครับรุ่นสองนะเจ้าสัวเนื้อเงินหลวงปู่บุญรุ่นสองนะครับสวยๆเลยต่อโค้ดชัดเจนเหรียญมา พร้อมกล่องแต่ทำกล่องหายไปนะเหรียญมันดูง่ายนะครับพี่พี เอฟ ซี นี่ เหรียญเนื้อเงินดูง่ายมากเหรียญเนี้ยเพราะว่าคม เหรียญแทบไม่ได้ใช้เลยรุ่นสองนะ รุ่นสองนะครับพี่พี เอฟ ซี ราคาไม่แพงหรอกผมแบ่งให้นะจับต้องได้ด้วยนะครับจับต้องได้ด้วย ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จปากน้ำรุ่นแรกนะครับเปียกแรกนะเขาเรียกสมเด็จปากน้ำรุ่นแรกจุ่มแรกแล้วกันเลี่ยมเงิน หน้านาคโบราณนะครับเลี่ยมเงินหน้านาคโบราณสวยๆเลยเปิดหน้าปิดหลัง นะรุ่นแรกนะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้นะ ส่วนเหรียญหลวงปู่ทวดนะ นี่วันนี้ล้มมวยให้เอา สองพันห้าร้อย เหรียญเนื้อเงินลงยาเขียวนะครับพร้อมตลับ นะล้มมวยให้เลยเอา สองพันห้าร้อย วันเนี้ยแบ่งให้นะครับนี่ เหรียญหลวงปู่ทวดข้างหลังหลวงปู่ทิมเนื้อเงินลงยาสีเขียวนะครับนี่ พร้อมตลับเนื้อเงินนะ เอา สองพันห้าร้อย ล้มมวยเลยวันนี้แบ่งปันให้ราคานี้ไม่ลดแล้วนะครับผมแบ่งปันให้ไม่ลดแล้วเอาราคานี้นะ ราคานี้ราคาเดียวไม่ลดนะครับแบ่งปันให้เลยพี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะพร้อมปิดทักมานะครับแคปรูปทักมาได้เลยนี่หนุมานหลวงพ่อสุนไม้แกะ เลี่ยมกรอบใสนะครับเดิมๆเลยเก่ามาก วันนี้เอาพันห้านี่ แหมยิ่งพูดยิ่งโมโหแน่ <laughs> หยอกๆนะครับหยอกๆนี่สมเด็จ สมเด็จปกโพเก้าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับหลังพระแม่ธรณีบิดมวยผมนะ หลังพระแม่ธรณีบิดมวยผมออกปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า นะเป็นพระเนื้อดินผสมผงนะครับนี่เป็นพระเนื้อดินผสมผงสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามองค์นี้สวยจริงนะเอา สองพัน นี่ สมเด็จวัดเกศชโยนะครับ สมเด็จผมบอกเลยผมก็ พอได้ไม่เก่งมากนะครับแต่เอา ตามทางตัวเองเลยคือ ดูความชอบพิมพ์ถูกโอเคเนื้อได้จบนะครับสมเด็จนะ ส่วนนี้สมเด็จวัดระฆังนะครับมีต่อมาหลายท่านเมื่อวานนี้ต่อมาไม่โดนกันนะต่อมาไม่โดนกัน พี เอฟ ซี เฉพาะกรอบมา สองพัน กว่าแล้วนะครับผมบอกเลยกรอบเนี่ย สองพันห้าร้อย อยู่หรือเปล่า นะครับ สองพันห้าร้อย อยู่หรือเปล่า เฉพาะตลับนะไม่ใช่กรอบขออภัยด้วยเป็นตลับนะครับ นี่เป็นตลับเงินนะครับ ตลับเงินโบราณนะครับนี่ข้างหลัง ตอกคำว่าโตพรหมรังสีนะพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีกรอบเงินแกะลายกนกนะครับ อ่าตลับเงินแกะลายกนกนะแล้วดูสภาพ ตลับอย่างเงี้ยใบหนึ่งสองพันกว่าอยู่หรือเปล่า สองพันห้าร้อย ไม่อยู่แล้วกันผมกล้าพูดเลย นะแล้วพระอีกนะ พระอีกนะครับผมบอกเลยพระองค์นี้สวย นะพระองค์นี้สวย พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะ ผมบอกแล้วราคาเมื่อวานนี้นะครับ สามพันห้าร้อย ราคานี้จับต้องได้ที่สุดแล้วนะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้ ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พวกพี่ๆ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบหรือสนใจก็ติดต่อทักมาได้เลยช่องทางการติดต่อนี่ผมทิ้งให้เรียบร้อยแล้วสามช่องทางนะครับมีเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สาม เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้แล้วก็มีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์นะครับสามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้เลยนะครับยินดีให้บริการพี่ พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ อี พี นี้ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆชาว YouTube ท่านใหม่ๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเพื่อจะได้เปิดการมองเห็นใน อี พี ต่อๆไปของผมนะครับก็ อี พี นี้ขอจบรายการมาเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ